เกาะสมุย เกาะสวรรค์ในอ่าวไทย เกาะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะกว่านักท่องเที่ยวชาวไทย มาเกาะสมุยครั้งใดลืมนึกทุกทีว่าอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตื่นแต่เช้ามืดต้องรองท้องก่อนออกเดินทาง วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะสมุย ออกเดินทางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเลยเช้านี้รับอรุณบนท้องฟ้ากำลังจะถึงแล้วเกาะสมุยยามเช้าอรุณสวัสดิ์สมุย เห็นต้นมะพร้าวมาแต่ไกลมองออกไปในอ่าวไทยก็เห็นเกาะพะงัน เจ็ดโมงเช้านักท่องเที่ยวหลายคนยังไม่ตื่น แต่เราถึงสมุยแล้ว หาดทรายและทะเลยามเช้าที่เกาะสมุย คลื่นซัดเบาๆ อากาศเย็นสบายพักห้องนี้แหละ แต่ถ้าใกล้กว่านี้ก็คงเป็นทะเลแล้ว เติมพลังกันก่อนยามเช้ากับบรรยากาศดีๆที่เกาะสมุย น้ำมะพร้าวกับเกาะสมุยดูเข้ากันดี มื้อเช้าอย่ารอช้า ขนมจีนหลายน้ำ ทั้งน้ำยากะทิ น้ำพริก แกงไตปลา โอ้ มีสตอ มีลูกเนียงด้วย น้ำยาปูต้องทานคู่กับผักดอง และขาดไม่ได้ ผักสดพื้นบ้านหลายชนิดเลย อิ่มขนมจีนแล้วก็เข้าห้องพักกันเลย มีของดีรออยู่ ทุเรียนเกาะสมุย อิ่มแล้วก็พักผ่อนกายา หลับตาฟังเสียงคลื่นลมทะเล ยามเย็นริมทะเล ลมพัดเย็นสบาย ไอติมสักถ้วยเข้าท่าสุดๆ นั่งชมท้องฟ้าและน้ำทะเล ดวงตะวันค่อยๆเข้าใกล้ขอบฟ้า ฟ้าเป็นสีฟ้า น้ำก็เป็นสีฟ้า อาหารปิ่นโตมื้อค่ำริมทะเล มีทั้งแกงเขียวและแกงแดง มื้อเช้าที่เดิมเมนูใหม่ วิวนี้สวยดีที่สมุย เงาต้นมะพร้าวทอดบนหาดทราย และน้ำทะเลใส สนามบินสมุยบรรยากาศแบบบูติก เลาส์กว้างขวาง เมนูผัดไทยดูน่าทาน ของดีอีกอย่างที่สมุย กะละแม ทานไปชมวิวสนามบินไปเพลิดเพลิน เดี๋ยวเครื่องบินลง เดี๋ยวเครื่องบินขึ้นตลอดเวลา ก็นี่สนามบินไง กลับแล้วนะ เกาะสมุย เกาะสมุย เกาะสวรรค์ในอ่าวไทย แม้วันนี้จะเงียบไป แต่ธรรมชาติยังรอนักท่องเที่ยวอยู่เสมอ